คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ น้องแนทจะพาเล่นเกมใหม่ค่ะของค่าย PG เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ชื่อเกมว่า Kraken Gold Rush ค่ะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ตัวแพงเนาะ เป็นรูปผู้ชายคนนี้ เป็นกัปตันเรือหรือเปล่า หรือว่าโจรสลัด ตัว Y เป็นรูปปลาหมึก แล้วก็ scatter เป็นรูปยาวๆนี้เลยทุกคนเป็นเหรียญนะคะ เหรียญทอง ตัวที่แพงรองลงมาจากผู้ชายก็เป็น ปืนใหญ่ตามด้วยสมอเรือแล้วก็อักษรพวกนี้นะ ราคาเท่ากันเลยนี่ 4 ตัว ข้างนอกมีตัว Y ที่เป็นปลาหมึกจะอยู่ตรงกลางเลยทุกคน มันจ่ายประมาณ 3 ทีมั้งตัวคูณมันจะได้คูณ5 scatter ลงแค่ 3 ตัวเข้า free game ได้มา 10 หมุน ตัวคูณเริ่มต้นตั้งแต่คูณ5ยาวไปจนถึงคูณ 100 เลยทุกคนค่ะ อยากได้ยังไม่เคยได้เลยนะ เกมนี้สามารถชนะรางวัลได้ถึง 50,000 เท่าจากเดิมพันเลยค่ะ สามารถซื้อ future ได้ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า น้องแนทก็มีโอกาสได้เล่นเกมนี้ประมาณรอบหนึ่งเนาะ bet 10 ทุกคนค่ะ หนูแตกมา 3,765 โคตรสวย โอ้เล่นในไลน์นะคะ แตกมา ไปลองดู bet 10 สัก 10 หมุน จัดบุยรุยไป แต่เกมนี้หนูยังไม่เคยปั่นเข้าฟรีนะ ได้ซื้อ bet 10 750 แตกมา 3,000 โอ้โห ถือว่าแตกเยอะมาก เนี่ยถ้าจ่ายครบ 3 ทีมัน จ่ายครั้งแรก มันจะเอาหนวดหมึกออกมาก่อน 1 หนวด ครั้งที่ 2 ออกมา 2 หนวด ถ้ามีการจ่ายครั้งที่ 3 มันจะมีคูณ 5 นะคะ นี่ๆทุกคน มีคูณ 5 แล้วปุ๊บ scatter หนูขาดตัวเดียวด้วย ตอนนี้มา 3 ตัว one more โอ้โห ไม่ลง คูณ 5 ไป อุ้ย เกือบเข้า free game ละ มาทีละ 2 ตัวนะ scatter วายต่อไหม สีนี้ได้ สมอเรือต่อมาต่ออยู่ คูณ 5 มาแล้ว ชวิง 55 คูณไปเลย ปึ๊บ สัญลักษณ์เหมือนกันประมาณ 4 ตัว แต่ว่ามันรวมวายด้วยก็เป็น 5 ตัวนะคะ จบไปแล้ว bet 10 อุ้ย ลืมเลยว่าน้องแนทพกทุนมาประมาณ 89,000 วันนี้ 89,000 88,000 89,000 ไป bet 20 ต่อ 50 หมุนค่ะ ลืมดูทุนเลยนะ ประมาณ 89,000 ทุกคนค่ะ ชึบชึบชึบ ว่ายแย่หนวดหมึกออกมาก่อน 1 ข้าง 2 ข้าง ข้างที่ 3 มาแล้ว มาเต็มตัวไปเลย คูณ 5 ยิ่งคอมโบกันเยอะๆ ตัวแพงๆ มีโอกาสแตกนอกได้เช่นกันเนาะ ปึ๊บ สีเหลืองได้สีม่วงต่อไหมครับสีม่วงน่าจะได้ต่อสวยฮะ ผู้ชายแถวบนมาแล้วอุ้ยสวยมาก41คูณ5อยู่ตอนนี้ เสียดายสมอเรือสีเขียวจังเลยอะดาบเดิบ น่าไปต่อฝุดๆชึบชึบชึบ30หมุนดูซิว่าจะปั่นเข้า free game ได้ไหมน้องแนทขอสักฟรีนะเดี๋ยวข้างนอกเรามาปั่นไล่ bet กันไปเรื่อยๆก่อน อาจจะเข้า free game เองหรือยังไงถ้าปั่นไม่เข้าจริงๆนะจะซื้อให้ดูนะ สักไม้สองไม้ จืบสีฟ้าม่วงได้อยู่มีคูณ5มาแล้วสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าได้ไหมต่อไป ม่วงได้สีฟ้าไม่ยอมลงอ่ะเศร้าใจ สมอเรือ ชึบสีแดงได้ฟ้าได้สวยมากค่ะ โอ้ยผู้ชายนิดเดียว5 2 10 100กลมๆ20หมุนนะคะ สีแดงสีไหนได้บ้าง ดาบได้ ปิงสีเหลืองต่อ ปึ๊บโอเค สีแดงสวยฮะ ม่วงได้ไหมสมอเรือ คูณ5กับ22 110ค่ะ ใครชอบเกมนี้บ้างพี่ๆใครเคยแตกเกมนี้หนักๆไหมมันเพิ่งเข้ามาเนาะเอามาขิงกันได้นะคะ ส่วนแนทได้ขิงไปรอบนึงไม่รู้รอบนี้จะได้ขิงต่อหรือเปล่า เกมใหม่ทำมาค่อนข้างโอเคนะแนทว่ามันไม่แย่เลยมันเลิศเลิศเลิศอยู่ อุ้ย49แล้วสีเหลืองได้ไหมเอ้ยเสียดายจังเลย ยังไม่ big win แต่ก็มีการจ่ายนอกเรื่อยๆนะ ปึ๊บมีวาย1ครั้ง10หมุนค่ะเดี๋ยวไปต่อ bet 30ต่อด้วย สีแดง ฟ้าได้อยู่สีแดงได้แล้วเนี่ยปึ๊บ มีคูณ5 5 4 20 5 5 25 5 6 30สีม่วง ม่วงสวยค่ะ วายต่อไหมคะไม่ต่อคูณ5ยังไม่มา จบไปแล้วนะครับก็ bet 20แหมมาไหลหมุน มาไหลหมุนนี้นี่สีฟ้าได้ไหม ได้ด้วย หัวใจได้ต่อ สวย แต่มันเป็นตัวถูกอ่ะจ่ายค่อนข้างเบา scatter หนูขาดตัวเดียวนี่ bet 20จะลงหรือเปล่า scatter สีเหลืองได้อยู่ลุ้นกันต่อ ประมาณ2ช่องมาไหมมาไหมปิ้งโอ้ยดีสวยตัวแพงด้วย ผู้ชายได้โอ้โหขอผู้ชายได้ไหมผู้ชายลงมาบนอุ้ยผู้ชายได้81แล้วแตกนอกสบอ ลุ้นเสียอะไรได้มั่งไม่ได้แล้วต้องลุ้น scatter อย่างเดียวโอเค81คูณ5 big win น้องแนทมาแล้ว405ค่ะ ยังดียังดีอุ้ยมันจ่ายนอกดีมากเลยอะแนทขอไปต่อเด้อ bet เท่าไหร่แล้ว30ที่รัก ชึบช่วงนี้นะก็เล่นเกม PG นะคะ พี่ๆคนไหนอยากเห็นเกมไหนให้แนทรีวิวเกมไหนให้ดูก็สามารถขอคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วแนทเล่นแล้วก็ลงให้ดูในช่องนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะเข้ามาชมคลิปแนท ถ้าใครชมจบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แนทตี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ชึบไม่อุ้ยม่วงม่วงม่วงอุ้ยได้อยู่58แล้วม่วง อุ้ยสวยมาก ผู้ชายได้ต่อนะเนี่ย สวยมากเลยอะทุกคนแตกนอกแล้ว อุ้ยไหลโคตรดีถ้าฟรีเกมลงด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง แตกนอกแล้วแต่ฟรีเกมมาหรือโอ้ย223คูณ5ค่ะ ดอกนี้เท่าไหร่กำไรแล้วนะเนี่ย ตูม1117ค่ะ mega win สวย หนูขอเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันเกมใหม่มีการแจกนอกค่ะไม่ต้องดูซื้อแล้วมีกำไรน้องแนทเลิกเลย เกมใหม่ของ PG นะ ชื่อเกมว่า Kraken Gold Rush แนทว่าดีดีมากเลยแหละ เพราะว่าแตกมา2รอบเข้ามา2รอบก็ เหมาหมดเลย2รอบ แนะนำ <laughs> แนะนำเฉย ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะแนทเล่นแตก พี่ๆไปเล่นกันเองอาจจะไม่แตกก็ได้ โอเค น้องแนทขอเอาไว้เท่านี้ก่อนไว้ถ้าพี่ๆอยากเห็นกันอีกเดี๋ยวหนูมาทำคลิปนี้ให้อีกนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ